ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญที่โรงเรียนบ้านสันโค้งครับผม เรียนเชิญทางนี้เลยครับ
ฮัลโหล test
ขอของดถ่ายภาพกับคุณหญิงเพราะว่ามันจะไม่ไหลลื่นครับ เพราะว่า
เรียนท่านรัฐมนตรีผู้ช่วยการกระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันเด็กหญิงณชนกสิงห์ดา นักเรียนโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการของโรงเรียนเราค่ะ
ชั้นประถมหรือชั้นมัธยม ประถมค่ะ ทั้งหมดที่ประถม ภูมิใจได้รางวัลเยอะเลยเนาะ
ทดสอบทดสอบ
ใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นผลงาน
ทดสอบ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 
โอเน็ตของพี่ป หก ค่ะ สอบได้เต็มร้อยค่ะ
ได้ยินไหม
กี่ชั้นไหนที่เต็มเนาะ
ทดสอบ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 
ชั้นปหกค่ะ
ค่ะ อันนี้เรียนชั้นไหนคะ
เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
อ่ะอยากจะโชว์อะไรไหมมันมีเยอะแยะแต่ว่าเลือกมาอย่างหนึ่งที่เด่นแล้วเราภาคภูมิใจ
Save the Ocean ค่ะ เพราะว่าเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีน้ำมันรั่วไหลลงในทะเล
เยี่ยม
และเราสามารถดูดซับน้ำมันโดยการใช้ขนนก เพราะมีผิวดูดซับน้ำได้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อเก่งมากเลย อันนี้ทดสอบในห้องแลบได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดไหมคะว่าถ้ามันพื้นที่ใหญ่กว่าอันนี้เราจะทำยังไง
เราก็จะต้องหาสิ่งที่ดูดซับน้ำมันให้ดีขึ้น และนำนวัตกรรมที่มีอยู่ไปพัฒนาให้มากขึ้นค่ะ
ขณะนี้เราใช้ขนนก คุณสมบัติของมันคือแตกต่างกว่าขนอื่นอย่างไร
มันสะมันมีผิวดูดซับน้ำที่ดีค่ะ
ดูดซับน้ำเราก็จะถ้ามันหกในบ้านเราเราก็เอาขนนกไปซับได้
ได้ค่ะ
เลยทำให้เรารู้ว่านี่เป็นหนทางหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเราโตขึ้นเราต้องคิดถึงว่า น้ำมันที่อยู่ในทะเลมันไม่ใช่แค่นี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องคิดต่อ
ใช่ค่ะ
เราโตขึ้นเราก็เก่งขึ้นขอบคุณมากค่ะนี่ทันสมัยมากเลยค่ะ ทันทันกับเหตุการณ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้วนี้ทำอะไรคะเนี่ย
นี่จะเป็นการทดลองบัคบอร์ด
อันนี้ทำอะไรนะคะ
ตัวทำให้เคลื่อนที่ได้ค่ะ เป็นการทดลองจำลองหุ่นยนต์เล็กๆค่ะ
อ๋อใครทำคะ แล้วเรียนมาจากไหน
ของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญ
ทำไมครูเก่งอ่ะ ครูทำไมเก่งนะคะหรือนักเรียนเก่ง
นักเรียนนะ
<laughs> เยี่ยมเลยสุดยอดเขาบอกนักเรียนเก่ง ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะท่านมาด้านหน้า
เก่งมากเลย โรงเรียนชั้นประถมนะคะเนี่ย
ผม ผมลำดับต่อไปขอเรียนเชิญที่โรงเรียนอนุบาลแม่สายเลยนะครับ เรียนเชิญครับ